ผลตอบแทนทบต้นคืออะไรมีกี่รูปแบบ สวัสดีครับ วันนี้โค้ชกวงสอน Lenhoon จะมาสอนเรื่องของหุ้นปันผลนะครับ แล้วก็อธิบายเพิ่มเติมเรื่องผลตอบแทนทบต้นนะครับ เรียกว่าเป็น master นะเป็นเป็นรายได้หลักของอ่านักลงทุนที่ประสบความสำเร็จกันหลายๆคนเลยนะครับ เขาเอาผลตอบแทนเนี่ยมาทบทบทบนะครับ สุดท้ายเงินมันก้อนใหญ่ขึ้นจนเรียกว่างอกเงยกันจน ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเลยนะอันนี้ก็เรียกว่าเป็นเป้าหมายหลักของการลงทุนเรานะครับ อย่างชาญฉลาดนะครับของนักลงทุนที่อยากประสบความสำเร็จทุกคนนะครับ สำหรับ channel นี้นะครับอยู่วัตถุประสงค์หลักๆเลยเนี่ยเราทำขึ้นมาเพื่ออยากให้คนไทยทุกคนรวยนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จกันจริงๆนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูกันเลยดีกว่านะ โอเค ก่อนก่อนอื่นเลยสำหรับมือใหม่นะครับ ผลตอบแทนจากหุ้นเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของกำไรจากการซื้อขายใช่ไหมเออเนี่ยเขาถ้าซื้อถูกขายแพงเนี่ยเราก็จะได้กำไรมานะครับ ถ้าถ้าเราไปซื้อแพงแล้วขายถูก ก็เรียกว่าขาดทุนนะครับ หลายๆคนก็คงจะเจอเรื่องนี้มามาหลายครั้งแล้วถึงมาติดตามช anel นี้กันนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของเงินปันผลหรือส่วนแบ่งจากกำไรในแต่ละปีนะครับ อันนี้จะได้มานะครับ ประมาณช่วง มีนาเมษานะ เรียกว่า คนที่ลงทุนระยะยาวหรือนักลงทุนจริงๆเขาจะเอารายรายได้จากตรงนี้แหละนะมาทบต้นนะครับ ง่ายๆเลยนะครับเนี่ยลงทุนไปเจ็ดล้านนะครับ ก็จะได้เงินนะครับ เฉลี่ย ดอกผลมานะครับ ปีหนึ่งเนี่ยประมาณเนี้ยแล้วก็ หารเฉลี่ยเป็นรายได้ต่อวันนะครับ เรียกว่า <coughs> เป็นรายได้ที่ไม่ต้องทำงานนะไม่ต้องทำงานก็ได้เงิน อันนี้คือเป้าหมายของเรานะครับ ร้านแรกได้เร็วร้านต่อไปยิ่งสบายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้คุณทุกคนนะครับ ตั้งใจนะครับทำงานเก็บเงิน แล้วก็เอามาลงทุนนะฮะเพื่อให้เงินต้นของเราเนี่ยมีเยอะที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ ง่ายๆเลยสำหรับคน มือใหม่นะผมว่าที่สี่แสนเนี่ยเป็นเป็นการเก็บเงินอะไรที่ดีนะ เป็นเริ่มต้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆเลย แล้วก็ทำกำไรสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ แค่ ไม่กี่ปีนะครับ ก็จะแตะเงินล้านได้สบายๆนะครับ อันนี้ทำให้เรายิ่งมีกำลังใจมากขึ้นนะครับ เราทำตารางนี้เราแท็กเรื่อยๆทุกๆปีนะ หรือเอามาย่อยเป็นรายเดือนก็ได้ เราจะได้มีกำลังใจในการเก็บเงิน แล้วก็ มีวินัยมากขึ้นนะครับ มีกำลังใจนะ สุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรา เห็นไหม นี่เห็นไหม ถ้าเกิดว่า อันนี้นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สไลด์ผิดนะ เพิ่มจาก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ายิ่งทำกำไรได้ดี แล้วเรามีเทคนิคในการ หาเงินนะครับ ให้กำไรทบต้นได้มากขึ้นนะครับ เงินล้านก็จะเข้ามาเร็วขึ้นเป็นสองเท่าเลยนะครับ การทำกำไรให้ได้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยมันไม่ยากเลยนะครับ มันมันง่ายมากจริงๆแล้ว ถ้าเรามีความรู้นะครับ ที่ รอบด้านแล้วก็ดูหุ้นเป็นนะ เนี่ยอยากได้วันละพันนะครับ ลงทุนไปเลยนะครับ แล้วก็ รอขึ้นมาเนี่ยเป็นเป็นรายได้อย่างหนึ่งในการเก็งกำไรนะครับ ที่ที่สามารถหาได้นะครับ ในแต่ละปีเนี่ยเรา เรียกว่าถ้ามือใหม่เนี่ยแนะนำซื้อหุ้นรอปันผลอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น คนที่มีประสบการณ์แล้วเนี่ย ถ้าย้ำนะครับ ถ้ามีประสบการณ์แล้วนะครับ ก็ผสมผสานได้แต่ต้องอาจจะต้องแยกพอร์ตกันนะครับ เก็งกำไรด้วยปันผลด้วยเอามาทบต้นทบต้นนะครับแป๊บเดียวนะครับก็จะได้แล้ว แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังนะฮะ คือเรื่องของการขาดทุนตรงนี้ถ้าเกิดเป็นสายเก็งกำไรจะต้องตั้ง stop loss ให้ดีๆนะครับ stop loss เป็น หัวใจสำคัญในการเก็งกำไรนะครับ เพื่อไม่ให้ขาดทุนติดลบเยอะๆนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเรื่องของทบต้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็น ถูกยืดออกไปนะครับ ผลการทบต้นมันก็จะไม่เร็วอย่างแผนที่ตั้งไว้ มันก็จะมีเรื่องของ ปันผลแต่ละปีที่ไม่คงที่ด้วย บางทีก็อาจจะทำให้แผนล่าช้าออกไปบ้างนะครับ แต่ถ้าบางปีเนี่ยธุรกิจมันดีก็จะทำให้แผนเรา เข้ามาเร็วขึ้นนะครับ แผนเนี่ยทำเป็น guideline ได้นะครับ เป็นเป้าหมายของเรานะแต่ก็มันจะไม่ถึง เรียกว่ามันก็ไม่จะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ายังดีกว่า เรียกว่าลงทุนโดยไม่มีเป้าหมายนะครับ มันก็จะทำให้เราสเปะสปะ แล้วก็ มีความเสี่ยงที่เราจะไปฟังใครพูดมั่วๆ แล้วไปเชื่อตามเขาทำให้เราขาดทุนได้มากขึ้นนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยสำหรับมือใหม่คุณต้องมาดูก่อนคุณอยากเป็นประเภทไหนนะครับ เก็งกำไรนะครับ ซื้อถูกขายแพงนะครับ value investor นะครับ ซื้อเก็บเอาไว้เลยแล้วเอาเงินปันผลไปทบต้นนะครับ หรือจะเป็น ดี ซี เอ ก็ได้ อันนี้ก็ง่ายๆนะครับ มือใหม่เน้นแนะนำทำแบบนี้ไปก่อนนะครับ มีทุกเดือนแบ่งออกมาแล้วก็เอาไปลงทุนซื้อหุ้นเก็บไว้ทุกเดือนทุกเดือนไม่ต้องไปสนใจว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ กระจายสัก สองสาม ตัวหาหุ้นที่ดี ที่จ่ายปันผลอย่างน้อย ห้า ปีติดต่อกัน ยิ่ง สิบ ปีติดต่อกันยิ่งดีนะ โอเค วันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคนที่อยาก จะเรียนรู้นะครับ คอร์สพิเศษนะครับ สามารถกดสมัครรายเดือนได้นะครับ เดือนละ สามพัน บาทนะครับ แล้วก็ สำหรับมือใหม่นะครับ แนะนำว่าให้ดูคลิปอื่นๆใน channel ของเราก่อนนะครับ เรารวบรวมพื้นฐานที่ดีๆ แล้วก็เทคนิคเด็ดๆ มากมายเลยนะครับใน channel นี้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ แล้วก็เทคนิคดีๆนะครับ หรือติดตามได้ที่เพจ Lenhoon ไทยแลนด์นะครับ พบกัน คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ